สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับสู่ขุนแก้วรอริน channel นะครับวันนี้มาที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกกรณีคุณจตุพรพรหมพันธ์มาฟังคำสั่งศาล ของในชั้นฎีกานะครับกรณีนับโทษหมิ่นนายอภิสิทธิ์ใหม่นะครับเป็นการฟ้องซ้ำคุณจตุพร ก็ให้สัมภาษณ์นะครับเดี๋ยวก็มาฟังกันตอนนี้ก็ดูบรรยากาศระหว่างที่สื่อมวลชนแฟนคลับต่างๆให้กำลังใจสื่อมวลชนเก็บภาพคุณจตุพรเดินขึ้นบันไดศาลนะครับ เดี๋ยวก็มาฟังบทสัมภาษณ์ยาวๆกันไปเลยและรายละเอียดต่างๆนะครับค่อนข้างมีเทคนิคสับแสงหรือว่าขั้นตอนทางกฎหมายนะครับกรณีฟ้องซ้ำนับโทษรวมโทษนับโทษใหม่หรือไม่อย่างไรความจริงก็นับโทษรวมกันนะครับเวลาเราโดนคดีอะไรต่างๆ ถ้าติดอยู่ในคุกก็นับรวมกันไปเลยพอเสร็จสิ้นก็นับรวม จากหนึ่งปีรวมอีกคดีหนึ่งเป็นสองปีก็ติดสองปีครบก็ออกมานะครับแต่ทีนี้ทางคุณอภิสิทธิ์ก็มาฟ้องให้นับใหม่อีกอะไรอย่างนี้ไม่ได้คัดค้านตั้งแต่ในชั้นที่เขา ยื่นคัดค้าน ในคุกนะครับ เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มต่างๆ อ่าเอาอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวมาฟังคุณจตุพรให้สัมภาษณ์ ในสองประเด็นหลักๆประเด็นคดีนี้กับประเด็นที่จะมีการเคลื่อนไหวขับไล่พลเอกประยุทธ์ของคณะไทยไม่ทน วันเสาร์วันอาทิตย์นี้นะครับสัปดาห์นี้ก็จะไปรวมกับบก.รายจุดสมบัติบุญงามอนงค์นะครับแล้วก็พูดไว้ว่า ขบวนการไทยไม่ทนนี่ต่อให้มีจตุพรหรือไม่มีจตุพรเขาก็จะสู้ต่อไปนะครับดังนั้นก็เดี๋ยวมาฟังบทสัมภาษณ์การผ่านขุนแก้วรอริน channel เลยนะครับ
ในมติเบื้องต้น ในวันเสาร์นี้ คณะไทยไม่ทนจะไปร่วมขบวนกับคุณสมบัติบุญงามอนงค์ นะครับเราจะไม่มีเวทีในวันนั้นจะยกขบวนไปทั้งหมด นะครับ ที่จะไปร่วมกับขบวนการของคุณสมบัติ ส่วนที่เหลือนั้น ถัดจากนั้นจะเป็นอย่างไร เป็นเรื่องของคณะคน นะครับที่เขายังอยู่ ถ้าผมมีอันเป็นไปในวันนี้ นะครับส่วนเรื่องอื่นๆนะครับให้พี่น้องประชาชน ได้สบายใจได้ว่า เรื่องค้างคาหลายเรื่องนะครับในชีวิต ผมนี่เตรียมความพร้อม ผมสร้างพระค้างไว้ผมก็ทำสำเร็จแล้ว สร้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ค้างเอาไว้ทำสำเร็จ ส่วนร่างกาย เมื่อวานนี้ก็ไปฉีดวัคซีน เป็นที่เรียบร้อย ไปทำฟันเตรียมพร้อมรับกับทุกสถานการณ์ ในชีวิต เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับวันนี้ไม่ว่าผลลัพธ์เป็นอย่างไร ขอให้คนในประเทศนี้ จงมีความรักมีความศรัทธา ต่อความยุติธรรม และเนี่ยนะครับขอให้ทุกคน ได้ฝ่าฟันได้ข้ามพ้นจากวิกฤต เหมือนจากที่พวกเราเดินจากลานเจษฎาบดินทร์ ขอพรตั้งแต่รัชกาลที่สาม พระแม่ธรณี ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองพระสยามเทวาธิราชและพระแก้วมรกต เพราะฉะนั้น สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง ได้โปรดจงคุ้มครองพี่น้องประชาชนคนไทย และก็อย่าได้มีความทุกข์ นะครับเพราะว่าหลายคนได้ร่วมต่อสู้กันมา การเข้าออกในเรือนจำผมเป็นความทุกข์ของพี่น้องผมต้องขอโทษอีกครั้ง ผมบอกกันมาตั้งแต่ต้น หลายเรื่องราวในการเคลื่อนไหว ว่าผมเป็นคนที่มีภูมิต้านทานต่ำผมมีโอกาสเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น วันนี้นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะบอก ผมจึงจะต้องเลือกเวลาที่ดีที่สุด และบัดนี้ก็เป็นกระแสสังคมด้วยความเข้าใจแล้ว เพราะฉะนั้น หลายคนที่ตั้งคำถามว่า ทำไมวันนั้นไม่ทำอย่างนี้ทำไมวันนี้ไม่เป็นอย่างวันนั้นอย่างนั้น วันนี้ก็คือคำตอบ เพราะว่าเราต้องเลือกเวลา ซึ่งเรามีเวลาไม่มาก มีโอกาสไม่มากเหมือนกับคนอื่น นะครับเราได้ทำหน้าที่อย่างสมบูรณ์แล้ว เพราะฉะนั้นผมบอกเสมอว่าเราต้องมีมรณสติ ต้องมีสติอยู่ตลอดเวลา และที่สำคัญที่สุดไม่ว่าอย่างไรก็ตาม ใครคิดไม่ดีผมก็อโหสิกรรมให้ ผมเป็นคนวัดเป็นคนพุทธผมก็ปฏิบัติอย่างนี้ เพราะฉะนั้นผมจะเดินเข้า สู่การฟังคำพิพากษาด้วยความสง่างาม ถ้าสั่งให้จำคุกผมก็จะเดินเข้าเรือนจำอย่างสง่างามในฐานะประชาชน นะครับและผมก็จะปฏิบัติอย่างนี้ตลอดไป คำสั่งศาล ที่ไม่ใช่คำพิพากษา คำพิพากษาเป็นที่ยุติ และผมก็ถูกจองจำคุก โดยศาล ได้ออกหมายจำคุกเมื่อคดีถึงที่สุด สั่งปล่อยตัวผม เมื่อวันที่สามสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ผมขออนุญาต เล่าให้ฟังอีกครั้ง เพื่อจะได้ เป็นการบันทึก เป็นประวัติศาสตร์ ของกระบวนการยุติธรรมในประเทศไทย เพราะว่าเรื่องที่ เกิดขึ้นในวันนี้ ไม่เคยเกิดขึ้นในประเทศไทยมาก่อน นี่เป็นกรณีแรก และผมต้องการให้เป็นกรณีสุดท้าย ผมมักจะพูดเสมอว่า หลายคนอาจจะเกลียดผมได้ แต่จงอย่าเกลียดความยุติธรรม จงเกลียดความอยุติธรรม เหตุเนื่องจากว่า ในคดีนี้โจทก์คือนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ได้ฟ้องผม หลายคดีและศาลพิพากษาจำคุก สองคดี ในคดีแรก ศาลชั้นต้นได้พิพากษายกฟ้อง ต่อมาในคดีที่สอง ศาลชั้นศาลชั้นต้นพิพากษาจำคุกสองปี และสั่งให้นับโทษต่อจากคดีแรก ซึ่งไม่สามารถจะกระทำได้ ซึ่งดูได้ตามฎีกาต่างๆว่าการนับโทษต่อ จะต้องมีโทษอยู่ข้างหน้าจึงสามารถ จะสั่งให้นับโทษต่อได้ ต่อมาศาลอุทธรณ์ในคดีแรกพิพากษายกฟ้อง ศาลอุทธรณ์ในคดีที่สอง ยืนตามศาลชั้นต้นคือสั่งจำคุกสองปี และสั่งให้นับโทษต่อ จากคดีแรก ซึ่งไม่สามารถจะกระทำได้เนื่องจากว่าไม่มีโทษมาก่อน ต่อมาในคดีแรก นะครับ ศาลฎีกาได้กลับคำพิพากษา สั่งจำคุกหนึ่งปี ต่อมาในคดีที่สอง ซึ่งขณะนั้นผมอยู่ในเรือนจำแล้วนะครับ ศาลฎีกาได้พิพากษา สั่งให้ลดโทษจากสองปีเหลือสิบสองเดือน ที่เหลือเป็นไปตามศาลอุทธรณ์ หมายจำคุกเมื่อคดีถึงที่สุดจากศาลอาญา ได้สั่งให้นับโทษต่อ แต่ผมเป็นคนที่ศึกษา เรื่องข้อกฎหมาย ได้ปรึกษาหารือกับผู้รู้ เห็นว่าศาลฎีกาไม่ได้สั่งให้นับโทษต่อ เพราะสั่งให้เป็นไปตามศาลอุทธรณ์ ซึ่งขณะที่ศาลอุทธรณ์สั่งนั้น เป็นการสั่งที่มิชอบด้วยกฎหมายไม่สามารถกระทำได้เพราะผมไม่มีโทษอยู่ข้างหน้า ผมจึงทำเรื่อง ให้มีการพิจารณานับโทษใหม่มายังศาลอาญา ศาลอาญาได้ยกคำร้อง โดยให้เหตุผลว่า เนื่องจากศาลฎีกาได้พิพากษาเป็นที่ยุติสิ้นสุดแล้ว ผมได้อุทธรณ์คำสั่งอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งทางศาลอาญาได้เบิกตัวผมมายังหน้าศาลแห่งนี้ และผมก็ได้เล่าว่าเกิดอะไรขึ้น การอุทธรณ์คำสั่งก็สั่งณวันนั้นเลยว่าการที่ศาลอุทธรณ์ ได้สั่งให้นับโทษต่อนั้นเป็นการผิดหลง ดังนั้นจึงให้นับโทษตั้งแต่วัน พิพากษา ก็คือนับโทษพร้อมไปกับคดีแรก นะครับผมจึงจำคุกเหลื่อมไป เป็นเวลาสิบห้าวันหนึ่งปีกับสิบห้าวัน ผมออกจากออกจากเรือนจำได้ เพราะมีหมายจำคุกเมื่อคดีถึงที่สุด การต่อสู้เรื่องการนับโทษนั้น ฝ่ายโจทก์สามารถจะกระทำได้ ถ้าจะกระทำซึ่งปกติก็จะไม่มี หลังจากคำพิพากษาศาลฎีกาแล้วเนี่ย ก็จะเป็นเรื่องระหว่างจำเลย ศาลและกรมราชทัณฑ์คือเรือนจำเท่านั้น เรื่องนี้ผมได้ต่อสู้เรื่องการนับโทษ ถ้าโจทก์จะมีความเห็นแย้ง ก็ต้องแย้งกันในตอนนั้น ในขณะที่ผมทำคำร้องเรื่องการนับโทษ ปรากฏว่าโจทก์ไม่ได้แย้งในตอนนั้น ต่อมาเมื่อศาลศาลสั่งปล่อยตัวผมเรือนจำก็ปฏิบัติตามคำสั่งศาล ในขณะที่ผมเป็นนักโทษชั้นดี เมื่อวันที่สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อย หกสิบเอ็ด ปรากฏว่าผ่านไปสามวัน วันที่หกสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ฝ่ายโจทก์ได้ไปร้องให้มีการนับโทษใหม่ โดยอ้างว่าผมยัง ถูกคุมขังไม่ครบ ศาลอาญาได้ยกคำร้อง เพราะว่าเป็นเรื่องที่พิจารณาเสร็จสิ้นไปแล้ว ไม่สามารถที่จะกระทำได้ เพราะศาลได้สั่งปล่อยตัวผมออกข้างนอกแล้วและ โดยอ้างอิงหลักข้อกฎหมายมากมาย ต่อมาโจทก์ได้อุทธรณ์ ปรากฏว่าศาลอุทธรณ์สั่งให้นับโทษใหม่ วันนั้นถ้าพี่น้องจะจำความกันได้ เป็นเรื่องที่อื้ออึงไปทั้งศาลอาญา ผมได้สอบถามคนในศาลอาญามากมาย ว่าเขาก็ไม่เคยได้เห็นเรื่องนี้มาก่อนซึ่งผมเองก็ไม่เคยเห็นมาก่อน และผมเชื่อว่าคนไทยก็ไม่ได้เห็นมาก่อน ท้ายที่สุดผมก็ได้ยื่นประกันตัวจากคำสั่ง ด้วยวงเงินสองแสนบาท ผมลงมาที่หน้าศาลอาญา ว่าผมหาที่พึ่งใดไม่ได้แล้ว ต้องถวายฎีกาต่อพระเจ้าแผ่นดิน เพราะสิ่งเหล่านี้ไม่เคยเกิดขึ้นกับใครคนใด และเนี่ยนะครับ ในระหว่างฎีกานั้น ผมได้จัดชุดทีมงานและขอร้องวิงวอน บรรดาพี่น้องของเพื่อนทุกแวดวง ว่าช่วยไปค้นฎีกาว่า หลังจากพ้นโทษโดยคำสั่งศาลแล้วนั้น ได้เคยมีกรณีใด ที่ศาลสั่งให้มีการนับโทษใหม่หรือไม่ ปรากฏว่าตั้งแต่ประเทศไทยตั้งมายังไม่เคยมีนี่เป็นคดีแรก ซึ่งผมเองนี่นะครับก็บอกว่า หลายเรื่องก็เป็นคดีแรกของประเทศไทย ผมยกตัวอย่างคดีปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ในคดีแพ่ง ศาลฎีกาแพ่งได้อ่านคำพิพากษา โดยระบุว่านายจตุพรพรหมพันธ์ ซึ่งเป็นจำเลยที่หก ขึ้นปราศัยไม่ได้มีลักษณะยุยงให้คนเผาบ้านเผาเมือง เป็นการพูดเช่นเดียวกับ อดีตนายกทักษิณ แต่ศาลฎีกาแพ่ง พิพากษายกฟ้องนายกทักษิณ แต่สั่งให้นายจตุพรชดใช้ โดยอ้างว่า นายจตุพรเป็นประธานนปชต้องรับผิดชอบ ซึ่งขณะนั้นผมไม่ได้เป็น ผมเป็นหลังจากนั้นอีกสี่ปี และคดีนี้ปลายทางผมคือล้มละลาย ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับ ก็ถอนประกันผม หลังจากมีการยุบสภา สามวันในวันที่สิบสองพฤษภาปีห้าสี่ ซึ่ง ผมต้องไปสมัครสสในเรือนจำ และในวันเลือกตั้งผมได้ร้องขอกับศาลว่า ขอไปใช้สิทธิเลือกตั้ง ศาลไม่อนุญาต ทั้งที่ผมได้กล่าวอ้างว่ามีกกตเขายืนยันว่า ถ้าผมไม่ไปใช้สิทธิ์จะมีปัญหาเรื่องสมาชิกภาพ ศาลก็ระบุว่า เป็นความเห็นของกกตเท่านั้น ต่อมานะครับ ต่อมาเนี่ยนะครับเลือกตั้งสามกรกฎาคมปีห้าสี่ รับรองผมเป็นคนสุดท้ายขังผมต่อจากวันเลือกตั้งเนี่ย ต่อไปอีกยี่สิบเก้าวัน รับรองผมเป็นคนที่ห้าร้อย และก็ถอดถอนผมเป็นคนแรก เหตุที่ถอดถอนโดยศาลรัฐธรรมนูญผ่านมติกกตนั้น อ้างว่าผมไม่ได้ไปใช้สิทธิเลือกตั้ง ซึ่งตรงกับที่ผมได้ให้เหตุผลกับศาล และที่สำคัญที่สุดก็คือว่า เหตุของการถอนประกันตัวนั้น ซึ่งแยกไปฟ้องอีกคดีหนึ่ง ซึ่งปรากฏว่าทั้ง ดี เอส ไอ และอัยการ สั่งเป็นคดีเป็นที่ยุติ ว่าผมไม่ได้กระทำความผิด และที่สำคัญที่สุดมติของสหภาพรัฐสภาโลกก็มีมติให้คืน สมาชิกภาพกับผม นี่คือเหตุการณ์เมื่อวันที่สิบแปดพฤษภาคมปีห้าห้า และในคดีหลัก ที่เป็นเหตุถอนประกัน ศาลชั้นต้นก็ยกฟ้อง ไม่กี่วันที่ผ่านมาสำนวนที่สองคดีบ้านสี่เสา จำเลยเจ็ดคนซึ่งผมไม่ได้ไปอะไรนะครับ แต่ปล่อยให้ห้าคนคดีขาดอายุความ ทั้งที่เนี่ยนะครับบางคนที่ไม่ได้ไปอยู่ต่างประเทศเขาอยู่ที่บ้านไม่เคยไปไหน ผมถามว่า ความยุติธรรมคืออะไร มีผู้ใหญ่คนหนึ่งของบ้านเมือง เคยมาถามผมว่า ได้ยินที่ในหลวงรัชกาลที่สิบตรัสเรื่องการอำนวยความยุติธรรม คุณจตุพรได้ยินไหม ผมบอกว่าผมได้ยิน แต่ผมไม่ได้รับความยุติธรรม และประชาชนอีกจำนวนมากไม่ได้รับความยุติธรรม ณวันนี้ครับ ผมมา และ จะเดินไปฟังคำพิพากษา จะไม่ขอเลื่อน ขอรับฟัง ปัญหาที่เกิดขึ้นความเสียหายจากการสั่งของศาลชั้นต้น ศาลอุทธรณ์ในขณะที่สั่งให้นับโทษต่อนั้น ทั้งที่ไม่มีอำนาจที่จะกระทำได้ กระบวนการยุติธรรมนี้จะรับผิดชอบอย่างไร การสั่งปล่อยตัวผมในขณะที่ผมเป็นนักโทษชั้นดีซึ่งผมต้องกราบขอบคุณ ผมต้องไปเริ่มสถานะใหม่ถ้าผลร้าย ซึ่งเป็นรายแรกของประเทศไทย ความยุติธรรมตรงนี้จะอยู่ตรงไหน ผมจึงบอกว่าเอาผมไปขังนั้น ผมติดคุกมาแล้วสี่ครั้ง ผมเป็นมนุษย์คุกคนหนึ่ง ผมรู้ว่าผมจะใช้ชีวิตอย่างไร แต่บ้านเมืองนี้ เมื่อได้ยินการตรัสของรัชกาลที่สิบเรื่องการอำนวยความยุติธรรมนั้น ทุกฝ่าย ก็ต้องน้อมนำไปปฏิบัติ วันนี้เนี่ยนะครับผมวาดหวัง เหมือนกับที่ผมไปพูดที่หน้าศาลฎีกาว่า ผมมาขอทานเศษเสี้ยวความยุติธรรม วันรุ่งขึ้นผมก็ไปถวายฎีกา และไปยื่นหนังสือถึงประธานศาลฎีกาแนบ เอกสารที่ถวายฎีกา ตามที่ประกาศเอาไว้ทุกประการ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ความอยุติธรรมที่เกิดขึ้น ที่ผมพูดเมื่อตอนต้นว่า เราอาจจะคิดต่างอย่างไรก็ได้ แต่จงอย่าเกลียดความยุติธรรม แต่จงเกลียดความอยุติธรรม ไม่ว่าจะเกิดกับคนที่คุณจะชอบหรือไม่ชอบก็ตาม เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับนี่คือส่วนของคดีในวันนี้ ความจริงอะที่สั่งที่ไปฟ้องเนี่ยนะครับไปนับโทษต่อเป็นการฟ้องซ้ำ ความจริงเนี่ยนะครับไม่มีสิทธิ์จะพิจารณาอยู่แล้วตั้งแต่ต้น เพราะเนี่ยนะครับถ้าโจทก์จะเห็นแย้งต้องแย้งตั้งแต่รอบแรก นะครับที่พิจารณาขณะที่ผมอยู่ในเรือนจำเพราะผมสู้เรื่องการนับโทษใหม่ และปรากฏว่าโจทก์ไม่ได้เห็นแย้งในขณะนั้น และจนกระทั่งขังผมจนกระทั่งครบจำตามจำนวนและปรากฏว่ามาฟ้องใหม่ ถามว่าสิ่งเหล่านี้ทำได้เหรอในกระบวนการยุติธรรม แต่ทำกับใครไม่ได้แต่ทำกับนายจตุพรพรหมพันธ์ได้ เพราะว่าคนในรัฐบาลบางคนไปเที่ยวพูดว่า วันที่แปดนี้ก็จบแล้ว เพราะจะขังผมได้แล้วใครไม่ทนจบแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับนี่เป็นประเด็นที่พิจารณาเรื่องซ้ำ เพราะว่าถ้าฝ่ายโจทก์เห็นต่าง เห็นแย้ง ก็จะต้องต่อสู้ในขณะที่ผมร้องอยู่ในเรือนจำ เมื่อฝ่ายโจทก์ไม่เห็นแย้งความจริงแล้วตั้งแต่ต้นเมื่อศาลฎีกาพิพากษาเนี่ยเป็นเรื่องระหว่างจำเลยราชทัณฑ์และศาลเท่านั้น แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยนะครับความจริงไม่ควรรับมาตั้งแต่ต้น เพราะว่าฝ่ายโจทก์ถ้าแย้งต้องแย้งขณะที่ผมร้องว่าการสั่งให้นับโทษต่อโดยไม่ชอบและผมก็สู้กันถึงสองขั้นตอนอ่าอ่าสองคำสั่ง ดังนั้นเนี่ยนะครับก็เลยบอกว่า วันนี้ไม่ควรจะเกิดขึ้นเลย นะครับ การจะชิงชังหรือการจะคิดทางการเมือง แต่ต้องแลกมาซึ่งความยุติธรรมทั้งปวงนั้น ท่านไม่คุ้มหรอก เพราะนี่จะเป็นแผลของกระบวนการยุติธรรมไปอีกยาวไกล นะครับเพราะฉะนั้นผมไม่ไหวหวั่น ผมพร้อมจะถูกสังเวยเพื่อให้ประเทศนี้มีความยุติธรรม และได้รับการอำนวยความยุติธรรมอย่างแท้จริง